ช่วงสุดท้ายนะครับเราจะมาสนทนากับท่านนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับประเด็นเรื่องปัญหาหมอกควันทางแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับคุณหมอครับในขณะนี้เนี่ย ประชาชนพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาเรื่องหมอกควันเนี่ยมีเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรกันบ้าง
ครับที่ชัดเจนก็คือโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ
แล้วครับในขณะนี้ อ๋อตอนนี้มีมาแล้วนะฮะ
ครับทางเดินหายใจพวกหอบหืด พวกที่เป็นโรค ปอดอักเสบต่างๆที่หายใจไม่สะดวกอยู่แล้ว
ครับ
มีคนไข้เพิ่มขึ้น ก็ประมาณตัวเลขทั้งทุกจังหวัดเพิ่มขึ้นทุกจังหวัดประมาณห้าเท่า
อืม
มีที่จังหวัดพะเยาเห็นบอกว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นสูงในช่วงนี้ทางโรงพยาบาลต้องรองรับคนไข้พวกนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงกับต้องนอนรักษาที่โรงพยาบาล
ครับ
จะมีบ้างพวกหอบหืดพอให้ยาให้ต่างๆก็ดีขึ้นก็กลับบ้านนะครับก็ไม่ได้สิ้นเปลืองในเรื่องของเตียงคนไข้มากนักในส่วนของโรคตา อันนี้อันนี้เพิ่มมาก
ตาไปแล้วตาแดง
ตาตาแดงเพราะว่าฝุ่นเพราะก็ก็เหมือนกับฝุ่นเยอะๆนะครับ
โอ้ฝุ่นละอองนะฮะ อืมอืมอืม
พอไปก็เข้าตา คน เรานี่ก็มีน้ำตา
ครับ
เป็นตัวล้างอยู่แล้วนะครับโดยธรรมชาติล้างอยู่แล้ว
อ่าช่วยช่วย ช่วยบรรเทาไปได้บ้าง
ครับถูกฝุ่นถูกอะไรต่างๆถ้าไม่มากนักน้ำตาก็จะน้ำตาไหลนั่นคือนั่นคือร่างกายเราช่วยตัวเองแล้ว
ครับ
นะครับแต่ถ้ามากเกินไปไหลก็ไม่ไหวนะครับน้ำตาไหลแต่ก็ยังตาแดงโดยเฉพาะคนที่เยื่อตาอักเสบจากโรคแพ้อยู่ดั้งเดิมอยู่แล้ว
อืมอืม ครับ
พอมาเจอพวกนี้เข้าก็จะ ต้องต้องช่วยด้วยยา อาจจะเป็นล้างยาล้างตาบ้างหรือยาหยอดตาบ้างนะครับอันนี้ก็กระทรวงสาธารณสุขพร้อมอยู่นะครับในขณะนี้ก็ช่วยพี่น้องประชาชนโรคตาแดงนี่จะเพิ่มขึ้นมากประมาณเจ็ดเท่า
ครับ ครับ
ของที่เคยเห็นอยู่นะครับ
ฮะ
ก็ ถือว่าในเรื่องของ ความรองรับของกระทรวงสาธารณสุขเตรียมพร้อมมากในเรื่องนี้ครับเตรียมพร้อม
ฮะบุคลากรอยู่ยานี่พร้อมนะครับ
ครับบุคลากรหยุกยาพร้อม เราจึงเป็นห่วงเป็นห่วงอีกกลุ่มที่ไม่ใช่พวกเรานะครับคือกลุ่มอาสาสมัครเดี๋ยวนี้เขายัง้จัดกลุ่มที่คอย
โอ ครับ
คอยไปสกัดไฟป่า
อืม
คือต้นเหตุทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ครับเกิดจาก
คือไฟป่า
การจุด ไฟเผาในกลางแจ้งโล่งแจ้งหรือไฟป่า
อืม ฮะ
ไฟป่าก็หมายความว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเผาหรือเกิดเองเราก็ไม่รู้นะครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามขณะนี้ทุกจังหวัดมีคณะกรรมการ ป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่าที่พร้อมที่จะส่ง สัญญาณส่งสื่อสารไปถึงกันว่าตรงนี้เกิดไฟไหม้ ระดมมารถดับเพลิงมาคนมานะครับ ก็มีอันหนึ่งที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆในภาคเหนือบอกว่า จะของบประมาณในเรื่องของอุปกรณ์ดับไฟป่า
ครับ
ซึ่งซึ่งผมก็สอบถามดู ก็ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณสอง ชุดหนึ่งสิบห้าคนมีอุปกรณ์ตบไฟอะไรดับไฟฉีดพ่นต่างๆ ก็ สองหมื่น กว่าบาท
ครับ
เสร็จฮะผมก็คิดว่าสิ่งนี้ผมก็จะได้นำเรียนทางคณะรัฐมนตรีให้ทราบเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะต้องมีติดไว้
ฮะ อืมอืม อ๋อแล้วก็เป็นลักษณะ
ครับ
mobile unit เคลื่อนไปตามจุดที่จะเกิดไฟป่า
เป็น ครับ ครับเป็นอุปกรณ์ที่ถือไป
อืม
นะฮะก็มีตรงไหนก็ถือไปแทนที่จะไปตัดเอาต้นไม้มาดับมาแล้วนี่มันมีอุปกรณ์พร้อมเป็นฉีดน้ำฉีดต่างๆ
อ๋อ อ๋อ
ก็
ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ
เป็นมืออาชีพมากขึ้นมีการฝึกกัน
<laughs> ครับครับ
นะครับซึ่งทาง ทาง กรมทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็พร้อมที่จะฝึกให้นะครับ
อืมอืม
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ว่า มีผมไปฟังเขาพูดกันผมก็ผมก็ก็น่าคิดนะครับเขาบอกว่า ห้ามไม่ให้เผาเผาป่าเนี่ยเผาทำไม
ครับ
บางคนเผาเพื่อที่จะปลูก ข้าวโพดปลูกอะไรต่างๆ
อ่า ปลูกข้าวนะฮะอืม
พอเราไปห้ามบอก ถ้าไม่ให้เผาจะให้ทำยังไง
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะ คำถามนี้ก็บางทีตอบยากเหมือนกันนะครับตอบยากเหมือนกัน
อาๆเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เขาอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ มันเป็นวิถีชีวิตนะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ก็ต้องเห็นใจ
อืมๆๆ ครับ
นะเห็นใจ ประเทศชาติเห็นใจส่วนรวมว่าช่วงนี้ทุเลาลงได้ก็ดี
ครับ ครับ ครับ
มีมหาวิทยาลัยแม่โจ้
อืม
ได้ ได้ประดิษฐ์ เครื่องสำหรับบดอัดย่อยสลายพวกใบไม้กิ่งไม้ต่างๆ
อืมอือๆๆ
ซึ่งขณะนี้ได้กลายมาเป็น กลายมาเป็นสินค้าในตลาดแล้วนะครับก็เครื่องหนึ่งประมาณหกหมื่นถึงแสนกว่าบาท
ครับครับ โอ้ครับ
ก็เอาเศษไม้เท่าแขนเรานี่ก็ได้ใส่ลงไปมันก็
ๆครับ
ย่อยบดเข้าไป
ก็หลายทางช่วยกันนะครับ
ครับบดลงไปแล้วจะเป็นออกมาก็เป็นเหมือนกับเป็นฝุ่น
ครับ ครับ
ฝุ่นนี้เอาไปทำเป็นปุ๋ยได้
โอ้ครับ
เอาเป็นถ่านได้นะ
สุดท้ายเลยครับคำถามสุดท้ายเลยพี่น้องประชาชนคงอยากฟังนะฮะเขาบอกว่าเที่ยวนี้ความรุนแรงเนี่ยถือว่าสูงสุดในรอบหลายปีแต่ท่านรัฐมนตรียืนยันได้ไหมครับว่าพี่น้องประชาชนยังสามารถอาศัยอยู่ในพื้นที่ได้
ครับ ครับ อยู่ได้อย่างสบายนะครับผมไปคุยกับประชาชนเขาบอกว่า ก็ ยังปกติ
ครับ
ยังออกไปทำงานตามปกติ
อืม
จะมีบ้างกลุ่มเสี่ยง
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีตรงนั้นคือว่า ในเรื่องของฝุ่นควันไม่ได้สูงตลอดเวลา
ครับ
ตอนเช้าๆบางทีก็สูงหน่อยบ่ายๆก็ลดลงมาบางทีต่ำกว่ามาตรฐานก็มีนะครับยัง
ครับ ครับแต่เราก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะ
ครับติดตามอย่างใกล้ชิดครับ
ถ้าอันตรายเมื่อใดนี่เราก็จะมีมาตรการรับมือทันที
ครับทางรัฐบาลเป็นห่วงเป็นใยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงเป็นใยเรื่องนี้มากครับ
ครับ ครับเอาละครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับท่านรัฐมนตรีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็คือรายการถอดสลักในวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ